ต้องซื้อก็ได้ไป น่าไหวได้เรียนแล้ว เออ เดี๋ยวนี่ใบสมัครนะเขียนกรอกรายละเอียดไม่เรียบร้อยแล้วพวกหลักฐานอะไรนี่เอามาแล้วเหรอครับผมนำมาเรียบร้อยครับอืม หลักฐานของพวกคนทั้งสองข้างหลังอ่ะ เออหลักฐานนี่ผมคิดว่าจะมาซื้อที่นี่ครับซื้อไม่ได้ หลักฐานซื้อได้มันไม่ได้มันต้องเป็นของที่ได้มามันซื้อได้ยังไง ไม่หลักฐานเจอเลย แล้วมึงไหวได้หลักฐาน ไอ้หลักฐานก็เกืองจะจำเนาไว้ได้ลงนั้นเลย ปิดเสียแล้วเพื่อนเออปิดเสียแล้ว หลักฐานน่ะมันคืออังเหลานะเพื่อน นั่นแหละคือหลักฐาน นั่นอังเหลาเลยหลักฐานเพื่อนเอาแล้วไม่หลักฐานเลยไม่ตกไปกินด้านเดี๋ยวนั่นเลยตัวหลักฐานไป เฮ้ยเชื่อแต่ครูก็ไม่ใช่รู้เลยอืม ไม่รู้ก็สอนเราอ่ะ ไม่รู้ไรเพื่อตองครูต้องก็รู้เลยบางตามเรา เราเรียนจันทร์ประต้มทำไมนั่นน่ะนายเติมหนึ่งบวกหนึ่งมันเท่าไรเงินเดือนหมื่นเลื่อนหนึ่งบวกหนึ่งไม่รู้เท่าไรตี ตามเราเลย คนนั้นน่ะพูดมากนะ คนที่สองอ่ะ ก็ให้เขียนใบสมัครเข้ามาเอาเธอเขียนเข้ามาก่อนครับผม นี่ครับท่านอาจารย์อืม ดูนะสิ่งใดที่คำ อะไรที่มันไม่ถูกต้องนะเปลี่ยนเสียอย่ามันเป็นปัญหาทีหลัง ชื่อเอกเหรอครับผมอยู่ตำบลบ้านเชียงมารดาชื่อนางมีบิดาชื่อบุญส่งครับผม นามสกุลนิบุญรักษาใช่ครับ เธอเรียนสอบได้คะแนนดีนะจากโรงเรียนมัธยมนี่ ครับแต่ผมไม่มีทุนการศึกษาแต่เธอเรียนอยู่ในระดับนี้ทางวิทยาลัยก็มีทุนให้ แต่ต้องเรียนอยู่ในระดับนี้ไปโดยตลอด เธอมีสิทธิ์จะเข้าเรียนโดยไม่ต้องสอบเพราะว่าคะแนนของเธอนี่อยู่ในเกณฑ์วิทยาลัยเปิดรับโดยไม่ต้องสอบ เธอจะเลือกวิชาเรียนแผนกที่เรียนได้ทันทีนี่นี่ผมเรียนได้ทันทีใช่ พี่แก้วพี่ทองอยากให้แม่ได้ยินเหลือเกินผมได้เรียนแล้วอ่านายเอกไปเลือก วิชาที่จะเรียนครับผม อ่าใครอยากจะเรียนเขียนใบสมัครเข้ามาเอาเรียกก่อนเอาเรียกก่อนกองนี้จะไม่ได้ เป็นวิชาชีพนะพวกคุณครับเป็นวิชาชีพ ข้าพเจ้าเจอแก้วนามสกุลกุกกุย พอเจอโกกนามสกุลกุกกุยมันโลก <laughs> นามสกุลมันโลก จบชั้นไหน จบชั้นปหนึ่ง ปีสาม โอ้นี่ไม่ได้จบปสี่หรอกเลยปีจบมันกลายแล้วกับปอดีตึงปานหักจะไม่ได้ไปโรงเรียน อะไรนะผ่านหักผ่านหักครับ แล้วก็เลยไม่ได้เรียนปสี่ไม่ได้เรียนครับพอก็ทำผ่านไม่กับพ่อมาอายุสิบเจ็ดแล้วก็เลยไม่ได้เรียน นั้นต้องเรียนวิชาชีพครับนี่ใบสมัคร ชื่อแก้วครับ นามสกุลอะไรนี่กุกกุยกุกกุยครับพ่อชื่อนายโดกโกกกับ นี่เขียนให้มันถูกนะชื่อบิดรมารดาเนี่ยเวลาไปทำงานแล้วยุ่ง ชื่อนายนายโดกหรือนายโกกโกกกับโกกแล้วทำไมเขียนเป็นโดก ทำไมเขียนเป็นโดก ผมเขียนโกกับอ้าวนี่มันกอไก่ หรือดอเด็กดูให้ดีดิกอไก่กับยังจะเถียงพี่แก้วเขียนผิดนะนี่มันตัวกอไก่หรือดอเด็ก นี่ว่ากอกับดูดิ มันเป็นว่าดอเดี๋ยวเบื่อแล้วดอง เขียนไม่ถูกเนี่ยนี่มันต่างเพื่อต้องว่ากอว่าดอน วัวโกนั่นหมายความว่าวัวเลี้ยมวัวดอนวัวปาน ไม่รู้ตัวดอเด็กก็เคยเลี้ยวดิทำอะไรไม่รู้ก็ปรึกษาผู้รู้สิเพื่อน อำนาจมาเพียงสามสิบองศาเซลเซียสคุณเจนผู้รู้รองรับอยู่แล้ว ขอบคุณมากครับคุณหัวเค เขียนแก้ใช่ไหมครับ แล้วเลือกเรียนวิชาอะไรมันมีช่างไม้ช่างยนต์ช่างตัดผมช่างเครื่องช่างไม้ช่างยนต์เออไปไปนั่งเลือกคิดซะก่อนแล้วเดี๋ยวมาสอบสัมภาษณ์ ผมไม่ใจเรียนเลยเรียนเลยไม่ได้ดิคุณยังไม่รู้ว่ามีความรู้พื้นฐานแค่ไหนอ่ะไปนั่งรอก่อนนั่งรอก่อนพี่แก้ว อ่ะคุณจะเขียนใบสมัครเข้ามา เขียนหรือเปล่าเรียนไหมเรียนกับก็จะเละแก้วเราครูนี่ก็ต้องก้าวกาต้ากากลมต่ำเสียมั่งกาต้าเด็กอ่อนครูจะได้สงสาร เพราะว่ามาเอ้มากินนมแม่มาเล่นนมมา เพราะว่ามาอมนอดมาติดจักครูครูคือจักครูลูกศิษย์กูคือนอดติดกันแล้วไม่ได้โทษนอดติดจักครูมึงคือครูมึงคือจักครูกูคือนอดเกลียวกรอดนอดติดจักครูมึงติดกันในรูมึงกูติดนอดเกลียวครึบเกลียวกรอดนอดติดจักครูอมละรวยมาละรูมึงอะไรเล่าอะ อะไรอ่ะ มาชี้หน้าฉันทำไมอ่ะ โอมเกลียวมาละกรอดมาจากตอดนอดนี่มันกินลุดปลุยแล้วไอ้ต้อง ก็บอกให้เขียนใบสมัครแล้วมามาชี้หน้าอยู่ทำไม ตกเลวเลยตกดีเลวแต่ว่าก็ธรรมดาเลยใช่ไหม <coughs> เอาให้ละเอียดนะครับเอาให้ละเอียด ข้าพเจ้านายทองเต็งตึง พอชื่อทงแม่เจอทุ ย้อนหลังไปในอดีตเมื่อประมาณเจ็ดสิบปีป้านป่อนวันหนึ่งนายทงได้ออกจากบ้านเพื่อจะทำการไปเที่ยวเตร่ตามภาษาใจนุ่มขณะที่เดินไปในตรงหน้าพบสาวยิ่งคนหนึ่งชื่อนางถูเก็บข้าวอยู่นี่นะขณะนั้นสายตานายทงก็ไปเห็นกับนางถูเออใบสมัครไม่พอครับ เขียนไม่พอครับ ทำไมเขียนไม่พอหมดหมดแล้วแล้วก็พอผมไม่แต่งงานกับแม่ที่นี่ก็หมดแล้วนี่ใบนี้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกันล่ะ ไอ้เกี่ยวละเอียดไปเดี๋ยวเกี่ยวละเอียดเกี่ยว อันนี้อะไรนายทงนางทุอะไรไปทุ่งนาเกี่ยวข้าวอะไร ชื่ออะไรเนี่ยชื่อชื่อชื่ออะไรนี่ชื่อเราชื่อตองแล้วทำไมใส่นายทง เห็นไหมเกี่ยวละเอียดมันเกี่ยวอะไรมันเหลาแหลกผมจีบแหมมันนุ ชื่อทองครับเขียนลงไปดิว่าทองครับทอง นามสกุลอ่ะเท่งตึงกับเท่งตึง แม่ชื่ออะไรเมียพอครับก็เขียนไว้ดิ นี่นางเมียพอหรือเรา รู้สึกจะยุ่งเนี่ยคุณเนี่ยลงชื่อไว้ตรงนี้เซ็นชื่อไว้ครับนายทองเท่งตึงครับเลือกเรียนวิชาอะไรไปนั่งให้เรียบร้อยไป เอานายแก้วก็มาสอบสัมภาษณ์ ข้าวที่พี่แก้วจะได้เรียน จะต้องสัมภาษณ์กันต้องสัมภาษณ์นะดิคือคุณจะเรียนเนี่ยช่างยนต์ช่างเครื่องเอ่อ ช่างตัดผม เอาช่างอะไรช่างยนต์ช่างเครื่องช่างตัดผมผมเอาช่างยนต์ดีมากอ่ะต่อไปนี้คำตอบนี่เป็นคะแนนนะ ทำไมถึงตัดสินใจเรียนช่างยนต์ อ่าผมเชื่อว่าเป็นการประกอบอาชีพง่ายเออดีมากที่รู้ว่าประกอบอาชีพง่ายนี่เป็นเพราะอะไรเพราะบ้านผมคนใช้เครื่องยนต์มากดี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 มากคนที่ใช้เครื่องยนต์นั้นเป็นคนประเภทไหนคนไม้ควันกับคนไม่มีควัน คนใช้เครื่องยนต์ไม่มีควันครับ ที่ไม่มีควันนี่เป็นเครื่องยนต์ประเภทไหนเป็นประเภทจิ้มครับ ส่วนประกอบของเครื่องยนต์ ดันครับ ดันตาบอก ความดันนั่นเหรอ ดันไม้ชุมโพครับ แล้วเวลาใช้เครื่องยนต์นี้ส่วนมากก็เป็นเวลาไหนกินข้าวแท้ครับ อะไร อะไรยนต์ อะไรอ่ะยนต์ครับ มันปรำครูไม่รู้เลยจริงเนี่ยนี่ต้องกันแล้ว มึงไม่รู้เลยหรือมึงรู้ว่าเดี๋ยวเลยเดี๋ยว มึงต้องได้กรองเลยเหรอกรองเลยเหรอนั่นเลยบอกยืนแก่กู เครื่องยนต์ที่นายแก้วใช้นี่มันส่วนประกอบเป็นยังไง ส่วนประกอบกระเตให้เป็นเครื่องยนต์กับนึ่งปลูครับ ช่องมาก มันคนละเรื่องกันเลยนะพี่แก้วนะภาษาพูดอาจารย์หมายถึงคือบ้านผมก็เรียกยนต์นั้นคือตะบันหมากครับโอ้มันคนละเรื่องอ๋อนั่นเรา ฉันหมายถึงเครื่องยนต์กลไกเนี่ยกลไกมาจองยนต์ครับ <laughs> แกครับพี่ชายผมเองนะครับเก็บไปเออนายแก้วคำว่าเครื่องยนต์นี้คือหมายถึงว่าเครื่องยนต์เครื่องจักรเครื่องกลอ๋อนั่นเรา นายแก้วมีความรู้ในการที่จะใช้เครื่องยนต์ในเครื่องหมายกฎจราจรรู้ไหมเดี๋ยวนี้มันเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนบ่อยครั้งเพราะการใช้กฎจราจรไม่ถูกต้องเราใช้นายแก้วดูเครื่องหมายจราจรสัก สองประเภทถ้านายแก้วตอบได้ถูกต้องรู้กฎจราจรก็จะได้เรียนนะ เข้าใจไหมเอาระยะทางซะก่อน ระยะทางในการใช้เครื่องยนต์ครับ มาตราต่างๆนี้นายแก้วพอรู้พอรู้ครับดีมากสิบสองนิ้ว เป็นเท่าไหร่ เป็นหนึ่งคืบเออดีมากสิบสองนิ้วเป็นหนึ่งคืบเอามาตรานี้ก็ได้สองคืบหนึ่งศอกดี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 สี่ศอกหนึ่งวาเก่งมากยี่สิบวาหนึ่งเส้น สี่ร้อยเส้นหนึ่งหยุม อะไรใช่ร้อยเส้น อะไรหนึ่งหยุม หนึ่งหยุมภาษากลางมันไม่มีหนึ่งหยุมไม่บาทหลวงเออ หนึ่งว่าเรือหนึ่งหยุมหนึ่งหยอมหยอมก็ไม่เล่งยุ่ม นะ สี่ร้อยเส้นเป็นหนึ่งหยอมไม่ใช่ยุ่ม หยุมมันไม่มีภาษากลาง อ่านได้ตอบให้มันตลอดสิถ้าไม่ได้ก็ไม่มีคะแนนนะ สี่ร้อยเส้นมันอะไรไอ้ไรหนึ่งหยอม นายทองมาพูดอะไรไม่ครับแกถามผมแหลงลึกนี่ครับ สี่ร้อยเส้นไม่ได้อะไรนะแก้วหนึ่งหยอมอะไรหนึ่งหยอม เสียใจนะนายเอกนะพี่ชายเธอเรียนไม่ได้หรอกแกตอบไม่ได้เนี่ยโถ่เอ้ยเรื่องแค่นี้ หนึ่งโยชน์หนึ่งโยชน์ฮะ หนึ่ง เป็นกฎระเบียบของทางวิทยาลัยนะไม่มีการบอกลอกเลียนข้อสอบมันจะทำให้เกิดผลเสียใน เอกเนี่ยเธอจะไม่ได้เรียนนะเป็นการทุจริตนะไปบอกข้อสอบก็ได้เหรอ นี่ฉันถามนายแก้วขอโทษกับอาจารย์ผมอยากให้พี่ผมได้เรียนไม่ได้ เท่าไรสี่ร้อยเส้นเป็นอะไร ถูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปตามให้น้องเอก ลาครูไปเยี่ยวก็ว่าเพื่อ ครูครับขออนุญาตไปเยี่ยวไปเยี่ยว มาไปเยี่ยว ก่อนอนุญาตครูครับขออนุญาตไปปักกวา ใช่ปักกวา ปักกวาเออ เห็นครูบรรเราเวลาวันเบอร์หก ใจว่าปลื้อนี่ไงไปปีนนี่ คงแกกิดอย่างแกใจเบอร์นู่น ไปปักกวาครูครับทำไมขออนุญาตไปปักกวาอะไรปักกวายังไม่รู้ได้ต้องแหนพิษเป้เว้ย แล้วตามเราซอยกันแล้วไปแบบไปไปเยี่ยวไปปัสสาวะปัสสาวะไม่ใช่ปักกวา ไม่รู้เล่นบ้านเราครูบ้านเราเวลาวันเปียเจ๊ใจใจก็ซื้อได้ฟรีดิ นั่นหนังวัวกุ้มวัวไปแล้วมีกันเบอร์กินครูกับขออนุญาตกลับบ้านอย่ากอเลย โอ้โหเปล่านักเรียนเดินโอ้ไปไหนอ่ะรับบ้านเลยตอนนี้ครับรับมารับมารับมา โป่ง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 เก่งว่ามึงวีมือต่อบัง รีบไปรีบมาครับ เจ๊เจ๊หน่อยเจนหนึ่งโยชน์หนึ่งโยชน์ หนึ่งโยชน์ครับอะไรหนึ่งโยชน์ ที่หน่อยเจนฉันยังไม่ได้ถาม ใครบอกมาน้องเอกเป็นไงนายเอกขอโทษครับอาจารย์ไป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 นั่งไปนั่งไม่ได้เรียนไม่ได้เรียน ไม่ได้เรื่องเลยเอานายทองก็มา ช่วยไม่ได้นะเพื่อนนะปีหน้าค่อยเอ็นใหม่ก็แล้วกัน ทีนี้คุณตกไปซะแล้วเสียใจนะเพื่อนก้อยควันของเราเซ่ สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์จะเรียกนกกรงไหมครับ อะไรนะนกกรงว่าจุกครับ นกกรงว่าจุกวันผมมีสองตัวอะไรนกกรงว่าจุกรองเพราะจังเลย ไอตัวนึงรองแบคทีเรียตัวนึงรองเลี้ยวตีแควก นกกรงอะไรนกกรงว่าจุกครับ อาจารย์ครับไก่จนกับมีนะด้วย น้ำพึ่งยวงน้ำพึ่งยวงแต่ไหมกันอาจารย์ มันไม่เกี่ยวกันนายทองต้องสอบไอ้เรื่องอื่นไม่ได้เกี่ยวข้องทั้งสิ้น นายทองจะนำมาเพื่อความกตัญญูเอามาฝากครูนั้นได้ผมชอบได้ไหมไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกันแล้วนกกรงกันตายไม่แล้วพึ่งยวงกวนแต่กันแล้ว หยาดอุบาทเจอเนี่ยเลย กี่ก็แล้วเลยตายแล้วนะพึ่งยวงกันตายกันแล้ว นกรู้จุกนั้นเด็ดเลือดตวงหยกโรงกกที่กลางเกิดอืม เอานายทองนั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยดิ ความเป็นระเบียบเป็นสิ่งสำคัญ นายทองจะเรียนวิชาอะไรช่างยนต์ช่างเครื่องหรือจะเรียนช่างไม้ช่างตัดผม คนเรานี่แกครูตามต่อไปเร็วต่อไปเร็วก็เธอมีความรู้เรียนอะไรนายทองช่างเครื่องกับช่างเครื่องอ่ะต่อไปนี้ตอบมีคะแนนทำไมต้องคิดเรียนช่างเครื่องเพราะเครื่องมันยิ่งสำคัญกับคนเราดีจะดีไม่ดีอยู่ที่เครื่องกับเครื่องเป็นตัวประกอบกับถ้าเราไม่มีเครื่องความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นประเทศชาติเราจะดูด้วยเครื่องกับอยู่ด้วยเครื่องครับอาหารการกินทุกอย่างนี่ครับนี่ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งของชีวิตมันต้องใจเครื่องครับทำไมต้องใจเครื่องต้องแกงกับต้องแกงกับ ต้องแกงกับถ้าไม่มีเครื่องเราแกงไม่ได้ครับผมต้องเรียนช่างเครื่องครับบางครั้งบางคราวเราต้องเททิ้งนะนะครับนะเราต้องเรียบระเบียบของการแกงเดี๋ยวฉันจะถามก่อนไม่ต้องถามกับพวกเราเครื่องครับ ไม่ต้องถามกับเรื่องนี้ผมเคยแกงมาก่อนครับ เครื่องนี้ประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยครอกไปตีตั้งครับซากไปอยู่ข้างบนเหรอติ้มเครื่องอยู่กลางครับ คนเรานี้ถ้าคิดจะใช้เครื่องยนต์เครื่องยนต์ไม่ได้กับเครื่องติ้มกับ เครื่องยนต์แพทกับเครื่องยนต์ไม่ได้กับแบบว่ายนต์มันต้องยนต์มากกับครูก็ใจเรื่องเครื่องยนต์นี่ นายทองนี่คิดว่าเครื่องคิดแล้วกับว่าเครื่องนี้เครื่องแกงส้มเครื่องแกงถีหรือว่าเครื่องแกงคั่วหรือว่าเกี๊ยวว่านเครื่องแต่ละชนิดก็เรียนกันครับกันนี้กันในบ้านผมนี่กับผมต้องเรียนจากเครื่องว่ามีงานอยู่บ่อยกันนี้งานจบวันนั้นเดี๋ยวจะหยุดก่อนไม่ต้องหยุดครับหยุดไม่ได้เพราะว่าคนมามากในงานครับฉันบอกให้นายทองหยุดไม่ต้องหยุดครับเพราะว่าการเครื่องหยุด รู้มากเนี่ยไม่ต้องเรียนจบแล้วแกก็ไม่ต้องเรียนเลย ไม่ต้องเรียนเลย เออ เออเรียนเลยตอนไปเรียนจะไปต้มไปโยงเรียนเจ้าวันกูกูจะเอามาจ้องบานเลยแล้วไม่ให้ไปตั้งแต่วันนั้นเลยเรียนจบกินจอกก็ทำตรองเลยกู โถ่เฮ้ยพี่ทองเนี่ย ทั้งสองคนนี่ไม่ได้ได้เลย นายทองก็ไม่ได้มีความรู้นายแก้วก็ไม่มีความรู้อาจารย์ก็ไม่มีวิธีอื่นไหมล่ะนอกเหนือไปจากความรู้ไอ้อย่างจะมาตอบอย่างเนี้ยความรู้ก็เรียกความรู้พิเศษมีบ้างไหม เป็นนักกีฬาเป็นนักร้องเป็นอะไรต่ออะไรเหล่านี้หรือเป็นนักอะไรเนี่ยอ๋ออาจารย์ครับผมเป็นอยู่นักนักอะไร ผมเป็นนักแสดงศิลปินพื้นบ้านเป็นโดราเป็นมโนราครับอืมดีถ้าว่าแสดงได้ถูกแบบถูกเกณฑ์บางทีอาจจะพิจารณาให้ศึกษาได้ อ่าได้บานแล้วต่อคือต่อคือ เออป้องก็อยากไปแต่งกายอย่างนี้อ้าวมีเครื่องแต่งกายมาด้วยกับเพราะว่ารำก็ตั้งก็มาลอดตั้งเลยนี่ เพราะว่าจนก็จะลาดได้ก็รำกันได้จริงนะเอกครับ เราก็ต้องแลกก็มาอาจารย์เออไหนลองดูดิ โอ้แล้วว่าโอ้ โอ้ นายทองเข้าใจไหมไหนลองช่วย เอ่อ ชี้แจงให้ฟังหน่อยดิบอกให้ฟังหน่อยดิก็ว่าอะไร อ่าตอนนี้นวลนางมโนรากำลังแต่งเนื้อแต่งกายครับ ต่อไปนี้ท่านจะได้ชมมโนราแก้วน้อยอัศวินหัวมันหมอกนะครับ เป็นศิษย์น้อยของเสน่ห์ดาวรุ่งพุ่งแรง ถ้าว่ากลอนหนักเล่าเลย ให้พี่น้องได้กว้างนานๆได้ได้ดูราที่ ใจนางเหมือนอย่างต่างรถอะไรอ๋อไม่ต้องกันไม่ต้องลืมลืมลืม ไม่ได้รำดีแล้ววะ ลมวาวนาวจอดที่สาวนอนกอดมอนนั่นแหละ กอดมอนเป็นลาย แล้วทำไมต้องเต้นด้วยตาลายไม่ต้องก็ได้ครับ ลมวาวนาวจอด ต้องนอนกอดมอน ลมลาวหน้าวอนที่สาวมันนอนหนาวอัลลอฮ์ เมื่อคืนน้องควันเล่นใจเบา นอนแก่หนาวพอเช้าชื่นใจ เบาในละน้อง เบาธรรมศาสตร์ก็เคยเขียนจดหมาย ก็อยากได้ไม่รู้ว่าทำไรอ๋ออย่าชอบร้อนเลย เบาเบาจุลากางาน้องไว้ไว้ มิเคยรักใครเพราะน้องใจควันตองไปแม่เจ้ากิ่วกั้วไปลงเรือตาประจันเอ้ ขึ้นลงทุกวันจนใจนั้นรักล้อน ออกได้แล้วล่ะ ว่านานกาจาเดี๋ยวคนว่าง่วงนอนอ๋อคอยต้องก้อนดอกลำโจ แล้วโยเหมือนแมงดาขี้ควาย นางเวอนาง โอ้นั่นเหรอมโนราใช่ครับอาจารย์ เออ งอแล้วว่าโอ้ เจ้ารักนาเจ้างาม งามเอ้ย โอ้นี่มโนราครับ เจ้างามเว้ยโดรานี่สวยจังเลย ดีครับผมเป็นนักข่าวนะ ไม่อะไรจะขอถ่ายภาพมโนราสักหน่อยได้ไหมเนี่ย ได้คุณจะทำอะไรผมจะอัดกระดาษสองร้อยนิ้วนะครับแล้วจะแจกกระจายไปทางฝ่ายการเกษตรให้ทั่วประเทศโดยเฉพาะคนที่ทำไร่ทำนาเพื่ออะไรครับเอาไปแขวนในนาผมคิดว่านกคงไม่ลงกินข้าวแหมม โจมเอ่ยโจมงามอารามแต่แลตะลึงนึกไม่ถึงเหมือนแมงดาขี้ควายหอกงอนหอกงางห่างใจอยู่ใต้จับได้ไปขวากแม่มึงจับตัว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ ผมแลเรามันเป็นดาขี้ควาย เออดูแปลกดีในแก้วนี่เคยแสดงฮะพี่แก้วก็มีเชื้อสายครับทางใต้นี้ก็มีเชื้อสายมโนราครับผมเคยแสดงครับไหนๆเอามันเป็นแบบเป็นฉบับดีๆแล้วในแก้วนะจะได้ฝึกให้ทางวิทยาลัยเนี่ยเด็กในทางถิ่นอื่นก็ได้รู้มั่งแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมนี่ผมได้เรียนดูก่อนว่ารู้เรื่องแค่ไหนอ่ามาดาดอง ต้องต้องช่วยเพราะว่าโดรามันต้องมีลูกคูไม่ลูกคูมันทำไม่ได้ อ่าฉันจะมีเบี้ยเลี้ยงนะทางวิทยาลัยก็มีเบี้ยเลี้ยงไง อาทิตย์ละห้าร้อยบาทนี่เออนายแก้วก็ได้เอาไปใช้พี่แก้วผมได้อาศัยด้วยแหละนี่แหละได้กินอยู่กับโดรานี่แหละ อ่ากันนี้ต้องเป็นลูกคูเราแบ่งให้มั่งเดี๋ยวแลตกลงกันก่อนตกลงกันก่อนว่าจะเอากันยังไง เออให้ลูกคูตาได้ อร่อยกระทอง รอยหนึ่งไม่สนใจเลย ไม่สนใจเพื่อนนู่นน้องเอกแล้วไม่สนใจเลยหนึ่งร้อยเราไม่สนใจเลยโนราไม่มีลูกน้องคุณจะเล่นไม่ได้เลย นี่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  ลูกน้องมันต้องย่อยว่าไหนว่าดิ ง่ายว่าเพื่อมึงเล่ลูกแจดอกแจนว่าย่อยว่ารถแทรกเตอร์ไอ้บ้านหลวง รถแทรกเตอร์ไม่มีดอกแจก็รู้จะติดไม่ได้เลย นี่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 เล่รถตารถนั้นถ้าไม่มีกระเป๋าไม่มีลูกน้องไหนว่าทำไม่ทุกจอดจอดใต้เด้อจิตใจกันไปเลยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกไหนว่าอยู่บันไดกับตั้งลูกน้องนะเว้ย เงยครูใหญ่แต่ครูใหญ่กับป่านโรงไม่ไปไม่ใจได้ซ้อนเพื่อเข้าโรงเรียนไม่ได้เลยลูกใจอยู่ป่านโรงแต่เด้อไม่สนใจนะฮะป่ะ โถ่พี่แก้วให้แกไปก่อนเด้อพี่ทองอ่ะ ให้เอาเท่าได้สี่ร้อยเก้าสิบฮ่า ห้าร้อยเออที่ร้อยกระทิบกาตัวนะกาเลี้ยงดูอีกที่บาทเขาไปต่างเพศนะกัน ไม่เป็นไรไม่สนใจ อ่ะไหนลองดูนี่หน่อยแก้วจัดรำคาญจริงแต่รับตู้ไหมไปบายโดรานแก้วนะสมัยนี้เด็กไม่ค่อยนิยมเพราะอะไรเพราะคำโดรานะมันหมดสมัยเลย เดบาวเออจะตำนะน้องจะตำเป็นเป็นปลาลาเด็กมันไม่รู้จัก เออแต่เด็กก็โอ้ธรรมชาติใจไม่จม เอ็นจาง เดินทางจางจูห่วงอานัดคนถ้าเดินนัดมันจางจูห่วงก็ความนิ่มนวลแต่วันนี้จางมันไม่มี โอเดตำนาจางนี่จูง่วง เอ้ยเดินนาดน่วงปลายแกนโอนกแกกตามมันก้าวเด่นโอตำเป็นแผ่นป้าลา อันว่ามันช่วยมันช่วยเลยแต่เด็กสมัยนี้มันไม่รู้จักจางน้อยที่ได้เดินจูง่วงเวลาเพื่อนนกแกกเตาต่างประเทศไม่เลวยังแต่นกเอียง กรอนดูหน้านี่ต้องเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเพื่อโอ้นาจางจูง่วงไม่มีเราทำจริงเด็ดจู้จู้ไกลๆจางไอ้เลยโอ้แมคโครขุดดินเลย โอ้ทำเป็นแมคโครมันขุดดินโอ้แล้วตักดินใส่ทิพโลไอ้โดโดรถดำมาจอดรอเต็มมาแล้ววิ่งปลอไปต้มนะ มันต้องพันนานเออเออใช่ไหมเราได้คนที่เข้าใจ ป้าเออ เข้าใจไหมใช่ ออนเดตำกาว่ามันบิดนึงอร่อยโอนี่ออนด้าไม่น้อยแซงไปด้วยรอย สามสิบโอยามางามาไกลลิบบิดอร่อยห้าสิบไปจนผ่านมันต้องปั่นนาน ไว้ร่ำต่อแม่มไทยด้วยกัน อันนี้มันก็เก่าแล้ว มันต้องเอากล้องไหมก็มึงบอกพอมึงขึ้นไปตีวันอย่างกันแต่วันนี้ก็เก่ากันแล้ว วันนี้มาจากกลางปูไม่ได้กับยาอ้าวอ้าวอะไรกันแล้ว นี่ก็อนุรักษ์กล้องเก่ามันนี่ไอ้ตำจิบรอต้มหน้าแน่เรื่องนะ เออเอาเอานายทองเป็นลูกน้องก็ต้องตามนายหัวดิ ไม่ตามนายหัว <coughs> ออนเดบ่าวเออนี่น้องจะก้าวนามานั่ง นั่งตำอะไร ละน้องป้า ลูกกูได้ข้าวบงลูกกูกำยักดังเหมือนกันแหละเอ๊ะมันไม่เป็นแบบฉบับนี่นายแก้ว พี่ทองนี่แกทำอะไรเป็นเล่นไปหมดโอ้กูเรามันสิตีดิเว้ยมันสิตีดิเว้ยอย่าได้อะ เองอย่ารับกันดีว่าต้องเออกัน อันนี้ปันนี้ อันนี้ทำให้เป็นแบบฉบับที่นายแก้วมึงอย่าเพื่อนจะจะไม่ได้เล่นนั่น ออนเดบ้าเออนี่น้องจะก้าวหน้ามานั่ง นั่งทำไรละเวอน้อง ออตำขึ้นเป็นดอก ในละเวอดอก ไอ้เน่เดเดดอก ในลาวละเวอดอก ไอ้นี่ลาวนะกะดอกเออ ในลาวละดอก กลางดื้อนี่กะดอก ตายอู้นี่กะดอก เตกอนี่กะดอก ในลาวละเวอเอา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  อะไรกันล่ะแม่มจมสิ้นดอกเกลือนแล้วนะโรรานี่นะ จมมัดดอกเกลือนเลยนะแล้วก็จ้องมือเนี่ยไม่ยั่งขี้ดอกกันนะ อ่อนเดตำแล้วขึ้นเป็นดอกฉันว่าดอกไรไป ดอกไรนี่จะไหนที่อะไรนะแก้วคือเขาตามมันกับในต่างโดราโอลองความรู้กับนี่ดอกไรนี่ ไอ้ดอกไรแดงดอกโบตานไม่โตก ดอกจำปาไม่ตุกจะปีตอบตุกก็ไม่หมดตั้งห้าร้อยแต่ถ้าตอบไม่ตุกห้าร้อยนั้นไม่เอาได้ไหม ไม่ไม่กี่ดอกโดราดอกโบตันไม่ตกดอกจำปีจำปาดอกบัวไม่ตก อ่ะยอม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 แต่จะเลยไอ้กาเวพ้นนะไม่กาเวพ้นเราตั้งห้าร้อย อ่ะผมเป็นกรรมการให้เออเอาละ อ๋อทำขึ้นมาแล้วเป็นดอก ไอ้นี่ลาวกระดอก อ๋อเด็กกลีบพึ่งออกไปตองเออตำดอกเอ้ยว่านิ้วมือบ้าเอ้ย พึ่งออกอ๋อมันจริงแล้วโดราเออมันแล้วและดอกอันนิ้วมือ ไม่ใจดอกอะไรมันละแล้วห้าเลือดกว่าป้า กันนั่น เอาไปเตะกันทำไม แม่มันยังดีใจอ่ะ ครูครับนายตองถูกจัดครับ อะไรนายแก้วจัดผมครับ อะไรนะนายแก้วจัดผมครับ จัดผมอะไรเดี๋ยวใจอ่ะเดี๋ยวใจอ่ะแต่ผมว่าดอกนิ้วมือมันโกรธผมจัดตัวตินเซอร์เลยครับ ใครนายแก้วจัดผมอ่ะ เราไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไหมอาจารย์ไม่รู้เรื่องผมตกจัดไม่รู้เรื่อง ต้องไปเมืองไกลกวง ไปบอกท่านเปา อะไรอ่ะนายทอง นายแก้วจัดผมตุงหัวตีนเซอร์เลยเข้ายอดออกดังเปรี้ยเลย ชัดนี่คืออะไรนายแก้วขอบคุณครับก็ดีแล้วนี่อย่างนี้ต้องลาออก ฝากไว้ก่อนโบราณอืม เอาตกลงนายเอกเธอจะเรียนวิชาไหนลูกเออผมขอหลักสูตรเพียงสองปีนะครับอาจารย์ซึ่งเป็นวิชาชีพผมมองเห็นว่าการเรียนวิชาเป็นพนักงานอนามัยนี่เป็นสิ่งจำเป็นผมจะได้ไปช่วยเหลือดูแลพี่น้องในตำบลบานเชียงดีมากลูกนะสองปีถ้าเธอขยันหมั่นเพียรเนี่ยเธอจะต้องเอ่อเรียนให้อยู่ในระดับเกณฑ์ที่ไม่คะแนนไม่ลดแล้วก็จะได้ทุนไปตลอดครับผมขอบพระคุณท่านอาจารย์มากนายแก้วก็ต้องมีการฝึกทุกเสาร์อาทิตย์ครับนายทองก็ต้องรับเพลงครับทุกจัดทุกอาทิตย์นะครับ อย่างนี้ต้องเลิกออกอย่างนี้ต้องเลิกออก แต่กูระเบิดออกแว่นในห้างของนี้ก็ทะเลได้ตาย